อ่ะนะคะ สำหรับวันนี้นะ เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปมีอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ พื้นที่สูตรของพื้นที่ก็คือ อ่ะสวัสดีค่ะหวัง
สวัสดีครับ
โอเค ทำไม ปัญญพรทำไมมีสองอันเนี่ย โบยใครนะ ไอ้ปอยทำไมมีสองอัน
อันค่ะ
คุณปอย
ทำไมมีสองอัน
หลุดเฉยๆค่ะ
หลุดเหรอ
ของแม่ค่ะ
แล้วหนูใช้ของใคร
ใช้ของแม่ค่ะ
เน็ตดีใช่ไหมคะ
เครื่องเดียวกันแหละค่ะแต่มันสลับบัญชีของมันเองค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นครูถามก่อน สูตรการหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมว่าอย่างไรคะ ใครตอบได้ เปิดไมค์และตอบได้เลยนะคะ สูตรการหาพื้นที่
1/2 คูณความสูงคูณความยาว
เก่งมากค่ะตบมือนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือ1/2คูณความสูง คูณความยาวของฐานนะคะต่อไป สูตรการหาความยาวรอบรูป ใครตอบได้ โบเปิดไมค์ก่อนลูก อ่ะความยาวรอบรูป สูตรว่าอย่างไรคะ
ความยาวรอบรูป
เอาใครตอบได้เร็ว ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมก็คือเอาจำนวน
หนึ่งส่วนสองคูณความสูง ฐาน
ที่ปอยบอกมาเป็นสูตรการหาพื้นที่นะคะ ความยาวรอบรูปหมายความว่าเอาตัวเลขทั้ง3ด้านมาบวกกัน หรือนำด้านทั้ง3ด้านมารวมกันนะคะ นี่คือสูตรของการหาพื้นที่ สูตรการหาความยาวรอบรูปนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ไอรินอ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ให้เพื่อนฟังสิคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม
โอเคนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก็คือ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ แผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วหมายความว่าสามเหลี่ยมที่มีด้านข้างสองด้านตรงนี้ที่เขาขีดเส้นเอาไว้นี่ ด้านข้างมีความยาวเท่ากันนะคะโจทย์ก็เลยกำหนดว่าด้านประกอบมุมยอดด้านหนึ่งยาว 55 เซนติเมตร ความสูง 46 เซนติเมตร มีความยาวรอบรูป 170 เซนติเมตร มีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะ มีกรอบข้อความอยู่ในรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่ากับ 1,215 ตารางเซนติเมตร กรอบข้อความมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์แล้วสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือการหาพื้นที่2อย่าง นักเรียนต้องหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่เขากำหนดมาให้ก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนถึงจะหาพื้นที่ของกรอบสี่เหลี่ยมที่เขียนตัวอักษรได้นะคะ มาดูว่าเขาทำกันยังไงนะคะ วิธีทำก็คือนะคะ ให้นักเรียนนำความยาวรอบรูปที่เขากำหนดมาให้เท่ากับ 170 เซนติเมตรนะคะ โดยมีด้านประกอบมุมของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วยาว 55 เซนติเมตรนะคะ ด้านประกอบมุมทั้งสองนักเรียนก็เอามาบวกกัน 55 บวก 55 เท่ากับ 110 เซนติเมตรนะคะ นี่คือมุมนะคะ ความยาวของฐานนักเรียนก็เอา 170 ตั้ง ลบด้วย 110เท่ากับ10เซนติเมตรรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็คือด้าน เนี่ยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็คือด้านทั้งสองข้างยาวเท่ากัน นี่นะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นแบบนี้ด้านนี้และด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะคะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ55นะคะ เท่ากับ55ส่วนฐานเรายังไม่รู้ใช่ไหม ฐานเรายังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เอา170หรือนักเรียนจำได้ไหมที่ครูสอนการหาความยาวรอบรูปก็คือเอาด้านทั้ง3ด้าน บวกกันนะคะนักเรียนก็เอา55บวก55บวกกับช่องสี่เหลี่ยมที่ต้องการหาคำตอบ และเท่ากับ170 170คือความยาวรอบรูปนะคะจากนั้นนักเรียนก็ย้ายข้างมา ก็จะเป็น170ก็จะเป็น170ลบ170ลบด้วย110นะคะก็จะเท่ากับ60เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็คือ60นะคะ ตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย ตรงนี้เข้าใจไหมคะ เนี่ยด้านสองด้านด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3คือด้านฐานที่นักเรียนต้องหานะคะนักเรียนก็นำด้านมาบวกกันและเท่ากับ170เดี๋ยวนักเรียนบางคนก็จะงงว่า170มาจากไหน170ก็เป็นความยาวรอบรูปที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะเพราะฉะนั้นด้านความยาวของฐานตรงนี้นักเรียนก็จะได้เท่ากับ60เซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเมื่อนักเรียนได้ความยาวของฐานแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมคำนิยามของส่วนสูงก็คือ เส้นตรงที่ลาก ตั้งแต่มุมยอดลงมาหาฐานตรงนี้นะคะโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าส่วนสูงเท่ากับ46เซนติเมตรนักเรียนก็มาเขียนสูตรของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะก็คือ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าเข้าไปนะคะ1/2คูณ46คูณ60ก็จะเท่ากับ 1,380 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นนะคะ กรอบมีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนจำได้ไหมว่าโจทย์บอกว่า ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ 1,200 ตารางเซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เอามาลบออกจากพื้นที่รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดที่นักเรียนหานะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1,380 ลบด้วย 1,215 เท่ากับ 165 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นกรอบข้อความตรงนี้ตรงเขียนทำดีตรงนี้นะคะ จึงเท่ากับ 165 เซนติเมตร ตารางเซนติเมตรนะคะ มันจะซับซ้อนมันจะให้นักเรียนหาสองรอบ ให้นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก่อน จากนั้นค่อยมาลบออกนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะตัวอย่างถัดไปนะคะ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมมีพื้นที่ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 52.5 เมตรนะคะ ปลูกคะน้า 70 ตารางเมตร มีพื้นที่ที่เหลือเป็นบ่อน้ำ และดินส่วนที่เป็นบ่อน้ำมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ
เจ็บมั้งไหมไม่อีเวน
เนี่ยอะไร อะไรอะไร
เปล่าค่ะฝึกเล่นกับหมาค่ะ อย่ากัดกัน
อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เขาวาดรูปมาให้แล้วนะคะ พื้นที่สีเขียวคือส่วนที่ปลูกคะน้า ส่วนบ่อน้ำคือส่วนที่ยังไม่ระบาย เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนี้คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านหรือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ เวลานักเรียนหาความสูง นักเรียนไม่สามารถที่จะลากจากจุด C ลงไปหาฐานได้เลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าฐานของเขาก็คือ B กับ C เวลาหาความสูงนักเรียนต้องลากจากจุดยอดมุมก็คือมุม D นะคะ ลากลงมาหาฐาน ลากลงมาตั้งฉากให้มันเป็นมุม 90 องศากับฐานนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ มาดูเฉลยนะคะว่าเขาหายังไงนะคะ จากรูป และจากประโยค จากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะก็จะได้ความยาว ของฐานเท่ากับเท่าไหร่รู้หรือยัง ยังไม่รู้นะคะแต่นักเรียนสามารถทราบความยาวรอบรูปของรูปนี้ก็คือ 52.5 เมตรนะคะส่วนสูงก็คือ 9 เมตรนะคะ ต่อไปค่ะวิธีทำนะคะ วิธีทำก็คือ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะโดยเขียนบรรทัดที่1เขียนที่ดินรูปสามเหลี่ยมมีความยาวรอบรูป 52.5 เมตรเขียนมาให้หมดในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ด้านที่1ยาว 24 เมตรเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าด้านที่1ยาว 24 เมตรนะคะ ด้านที่2ยาว 10.5 เมตรโจทย์ก็บอกมาแล้วนะคะ โจทย์บอกมาแล้วนะ ด้านที่3ซึ่งเป็นความยาวของฐาน นักเรียนก็เอามาลบกันก็จะได้ความยาวของฐานเท่ากับ 18 เมตรนะคะ จากนั้นทำยังไง จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ นักเรียนก็ หา พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม B C D นะคะสูตรของรูปสามเหลี่ยมก็คือ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะดังนั้นรูปสามเหลี่ยม BCD มีพื้นที่เท่ากับ1/2คูณ9คูณ18เท่ากับ81ตารางเมตรนี่คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมเฉพาะสีเขียวตรงนี้นะคะจากนั้นปลูกคะน้าไป70ตารางเมตร ดังนั้นพื้นที่เป็นบ่อน้ำเท่าไหร่นักเรียนก็เอาพื้นที่ทั้งหมดโดยหาได้เท่ากับ81นะคะนำลงมาตั้งและลบด้วยพื้นที่ที่ปลูกคะน้าคือ70ตารางเมตรนักเรียนก็จะได้พื้นที่ส่วนที่มันเป็นบ่อน้ำเท่ากับ11ตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย เวลาโจทย์ให้มา ให้นักเรียนหาพื้นที่ทั้งหมดก่อน แล้วค่อยนำส่วนที่ได้มาลบออก มันก็จะเป็นจำนวนส่วนที่เขาให้หา อย่างโจทย์ข้อนี้เขาให้หาบ่อน้ำนะคะ นักเรียนก็หาพื้นที่ที่เขาปลูกคะน้าทั้งหมดก่อน หาทั้งหมดก่อนนะ แล้วได้เท่าไหร่แล้วค่อยเอามาลบออกจากพื้นที่นะคะ พอจะเข้าใจไหม เข้าใจทำได้อยู่แล้วล่ะป.6 เก่งอยู่แล้วนะคะ สรุปบทเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบการหาพื้นที่ และการหาความยาวรอบรูปนะคะ โดยการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม โดยให้นักเรียนนำความยาวของด้านทั้ง3มารวมกัน จำได้ไหม ถ้าโจทย์บอกตัวเลขมาทั้ง3ด้าน นักเรียนก็นำมาบวกกันเลย หรือถ้าโจทย์บอกมา2ข้างให้หาอีกข้างหนึ่ง นักเรียนก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และทำการย้ายข้างและเปลี่ยนเครื่องหมาย นักเรียนก็จะได้ด้านที่เขาให้หามานะคะ เมื่อนักเรียนทราบ สูตรการหาความยาวรอบรูป จากนั้นนักเรียนก็ต้องทราบและต้องรู้และต้องจำพื้นที่สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ นี่คือสูตรที่นักเรียนต้องจำนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนก็จะเหมือนการแก้โจทย์ปัญหาธรรมดานะคะ เมื่อได้โจทย์มาแล้วก็ทำความเข้าใจกับโจทย์ปัญหา วางแผนการแก้ปัญหา ดำเนินการตามแผน ตรวจสอบคำตอบที่ได้นะคะ ว่าถูกต้องไหมนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6.19 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ มาดูกันว่ามีกี่ข้อ แบบฝึกหัด 6.19 มีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะ แสดงวิธีทำมาให้เรียบร้อยเหมือนที่ครูสอนไปแล้วนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 เนี่ย ตัวอย่างข้อที่1เดี๋ยวขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะนักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ อ่ะข้อที่1จั่วบ้านมีลักษณะและขนาดดังรูป ถ้าจั่วบ้านมีความยาวโดยรอบความยาวโดยรอบก็คือความยาวรอบรูปโจทย์บอกมาแล้วนะคะความยาวรอบรูป ความยาว รอบรูป โจทย์บอกมาแล้วนะ และมีความสูงความสูงโจทย์ก็บอกมาแล้วนะคะ ความสูงเท่ากับ400เซนติเมตรส่วนที่ทาสีบอกมาแล้วเหมือนกันคือส่วนที่ทาสีเนี่ยเท่ากับ 75,000 ตารางเซนติเมตร ช่องระบายสีมีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะคะนักเรียนให้หาความยาว ให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ ให้หาพื้นที่ทั้งหมดนี้ก่อนนะแล้วได้เท่าไหร่ ก็เอาคำตอบที่นักเรียนได้มาตั้งและลบด้วย 75,000 ตารางเซนติเมตรนะคะ มันก็จะได้เป็นคำตอบคือช่องที่ระบายอากาศตรงนี้จะได้เป็นคำตอบตรงนี้ นะคะนักเรียนลองทำดูนะคะเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจนะให้นักเรียนย้อนกลับวิดีโอนะเดี๋ยวครูเอาวิดีโอลงให้นะคะ ทำตามวิดีโอที่ครูสอนไปนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นโอเคไหม โอเคไหมคะเข้าใจไหมโอเคนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหม?